สุดจัดประหลัดบอกประหลัดเดินมาบอกไอ้น้องเองแม่งสุดเกินไปว่ะแนวทางเมื่อวานนะครับในครอบครัวของเราก็สดชื่นกันไปเต็มๆอีกแล้วนะครับเขาเรียกว่าแบบว่าบึ้มบั่มซัมเบ้กันไปอีกแล้วตัววีที่วางไว้2คู่ก็มาเต็มมาครบและชุดอัลบั้ม3นะครับที่วางไว้ให้นะครับตั้งแต่หัวค่ำเลยครับก็สดชื่นกันไปเต็มๆอีกครับและรอบเช้านะครับเมื่อวานเนี่ยก็พาอิ่มกันจุกๆถึงรอบเช้าเลยครับ9คู่แรกครับฟุตบอลสดนะครับบอลฟูลไทม์ของเรา9คู่แรกเข้าไปเต็มๆไม่พลาดแม้แต่สักคู่เลยมันก็จะสุดเกินไปนะครับโอ้โหยินดีกับพี่ในครอบครัวเราด้วยละกันส่วนพี่ๆท่านใดนะครับที่ตามผมหน้าช่องเมื่อวานนะครับก็หวานเจี๊ยบกันไปอีกแล้วนะครับหน้าช่องเมื่อวาน4คู่เข้า3เจ็บ1ครับรวมๆแล้วเมื่อวานสดชื่นกันอีกแล้วนะครับเสียดายมากครับลูกรักเองเมื่อวานนะครับไม่ไว้วางใจเขาเนาะเมื่อวานแมนยูก็ถล่มไปนะครับ3-0เลยส่วนพี่ๆท่านใดนะครับที่ไม่อยากพลาดแนวทางดีๆที่ผมคัดสรรมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นตัววีโครงการ3โครงการ4ครับสายฟุตบอลสดนะครับ45นาทีแรกเนี่ยไม่ควรพลาดเลยปัดขวาไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่นะครับลองเปิดใจเข้ามาสัมผัสดูก่อนละกันนะครับว่าสดชื่นยิงไหมแม่นยิงไหมพาอิ่มจุกๆยันเช้ายิงไหมลองเปิดใจมาดูก่อนละกันส่วนพี่ๆในครอบครัวเมื่อวานสดชื่นขนาดไหนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับ4คู่น่าเลือกเชียร์ในค่ำคืนนี้นะครับก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมละกันนะครับฝากกดติดตามนะครับกดหัวใจนะครับเพิ่มรายการโปรดเป็นกำลังใจให้ด้วยและอย่าลืมนะครับกดคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยครับและขอบคุณมากๆเลยครับสำหรับพี่ๆนะครับที่กดให้นะครับไม่มีอะไรตอบแทนหรอกผมอะมีแต่แนวทางดีๆครับที่มาตอบแทนให้ในทุกๆวันนะครับคู่แรกวันนี้เราไปดูที่ศึกฟุตบอลนะครับเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกได้เลยครับเป็นเจ้าบ้านอย่างซิกให้บอกนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้าน มิดเทแลนด์ครับคู่นี้ต้องบอกว่าเรื่องฟอร์มการเล่นเองเนี่ยซิกบอกช่วงหลังนะครับพวกเขาเริ่มสะดุดเองเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือว่านอกบ้านที่ผ่านมาเองครับซิกบอกเองเนี่ยแผ่วลงไปเนี่ยค่อนข้างที่เยอะเหลือเกินครับแล้ววันนี้นะครับซิกบอกได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็จริงครับแต่กระแสในการเปิดมาวันนี้ซิกบอกไม่กล้าเปิดนะครับส่วนผู้มาเยือนนะครับอย่างมิดเทแลนด์นะครับช่วงหลังอาจจะมีแพ้ไปบ้างแต่ว่าโดยรวมเองครับมิดเทแลนด์เองเนี่ยเป็นทีมที่ผลิตสกอร์เองเนี่ยค่อนข้างได้เยอะเหลือเกินครับช่วงหลังที่ผ่านมานะครับมิดเทแลนด์อาจจะมีจุดแพ้ไปบ้างแต่ว่าโดยรวมเองครับมาตรฐานของพวกเขายังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่สูงเหมือนเดิมครับและ head to head ของคู่นี้นะครับในการเจอมาเองเนี่ยเจอมาช่วงหลังนะครับ3เกมหลังสุดที่ผ่านมามิดเทแลนด์เก็บชัยได้2และเสมอกันมารอบหนึ่งแล้ววันนี้มิดเทแลนด์ครับรับบทเป็นเกมเยือนด้วยคุณคิดดูแล้วกันนะครับถ้าซิกบอกดีจริงวันนี้ต้องเป็นฝ่ายที่เปิดมาแต่ซิกบอกไม่กล้าเปิดครับคู่นี้ถ้าจะเชียร์วันนี้มองด้านทีมเยือนครับอย่างมิดเทแลนด์เสมอไหนเสมอกันได้เลยครับ คู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับเราไปดูที่ศึกฟุตบอลนะครับ AFC Champions League ได้เลยครับเป็นเจ้าบ้านอย่างอันนาเซอร์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนด้านเพอร์เซโปลิสนะครับคู่นี้ต้องบอกว่าเรื่องฟอร์มการเล่นเองเนี่ยช่วงนี้อันนาเซอร์นะครับค่อนข้างที่จะ top form เหลือเกินนะครับโดยเฉพาะการผลิตสกอร์ของพวกเขานะครับและเกมล่าสุดที่ผมดูมานะครับอันนาเซอร์ rotation ค่อนข้างที่เยอะเหลือเกินครับเพื่อจะมาเล่นนะครับในบอล AFC Champions League ในวันนี้และวันนี้ได้เปรียบในการเล่นในบ้านด้วยครับอันนาเซอร์เองเนี่ยคือโอกาสนะครับเข้ารอบเนี่ย 100% อยู่แล้วนะครับแล้ววันนี้มาเจออย่างเพอร์เซโปลิสนะครับนะต้องบอกว่าเพอร์เซโปลิสเองเนี่ยช่วงหลังที่ผ่านมานะครับมีฟอร์มที่ไม่ดีเลยสะดุดเสมอและแพ้ค่อนข้างที่จะบ่อยเหลือเกินครับอีกฝ่ายเนี่ยกระเตื้องมาปัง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 อีกฝ่ายเนี่ย drop ลงไปเรื่อยๆและวันนี้ต้องบอกว่านะครับอันนาเซอร์เนี่ยนำทัพมาโดยนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับโบโซวิชนะครับนะซาดิโอมาเน่นะครับทุกคนวันนี้ค่อนข้างที่พร้อมเหลือเกินครับสำหรับอันนาเซอร์วันนี้ครับผมเชื่อได้เลยว่าอันนาเซอร์เองเนี่ยนะครับเวลานำเองเนี่ยพวกเขาแม่งชอบผ่อนนะครับในช่วงเวลาครึ่งหลังผมสังเกตมาหรือว่าผมดูอันนาเซอร์มาค่อนข้างที่บ่อยครับคู่นี้ถ้าเชียร์เนี่ยผมอยากให้ทุกคนเลือกเชียร์ครับที่อันนาเซอร์ช่วงเวลาครึ่งแรกได้เลยครับครึ่งช่วงตัวควบหนึ่งอันนาเซอร์ชนะได้แน่นอนครับสำหรับครึ่งแรกครับเชียร์อันนาเซอร์ครึ่งแรกได้เลยครับส่วนคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับเป็นเจ้าบ้านอย่าง FC ไอโฮเฟนนะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนด้าน FC ออสนะครับคู่นี้ถ้ามองจากเรื่องฟอร์มการเล่นเองเนี่ย FC ไอโฮเฟนนะครับในช่วงหลังที่ผ่านมาก็เริ่มสุดเสมอ และแพ้เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยเหลือเกินแต่ว่าเกมในบ้านของพวกเขาเนี่ยครับเป็นอะไรที่มีเซอร์ไพรส์ค่อนข้างที่จะบ่อยเหลือเกินนะครับในบ้าน FC ไอโฮเฟนเองเนี่ยไว้วางใจพวกเขาเนี่ยได้เลยครับนะแล้ววันนี้กระแสในการเปิดมาผมค่อนข้างดีจะชอบเหลือเกินครับสำหรับกระแสแบบนี้นะครับแล้ววันนี้มาเจออย่าง FC ออนนะครับทีมที่ไม่รู้จักคำว่าชนะนะครับคือแพ้มารัวๆเลยไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือว่านอกบ้านนะครับ FC ออนเนี่ยไม่ชนะใครมาเลยครับแล้ววันนี้เรื่องกระแสในการเปิดมาเองเนี่ยทั้งที่ FC เอลเฟนนะครับช่วงหลังมีฟอร์มที่ไม่ดีแต่ว่ากระแสในการเปิดมาเองเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมเลยครับและมีการปรับไหลลงเล็กน้อยครับผมเชื่อได้เลยว่าวันนี้ FC ไอโฮเฟนนะครับเจอ FC ออนเนี่ยเฉือนได้แน่นอนครับมอง FC ไอโฮเฟนครึ่งช่วงตัวควบหนึ่งได้เลยครับ1ลูกมีแน่นอนครับลุ้นเม็ด2รอหวานเจี๊ยบกันได้เลยครับส่วนคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับเราไปลุยที่ศึกฟุตบอลนะครับลาลีกาสเปนได้เลยครับเป็นเจ้าบ้านอย่างคิโรนานะครับเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของด้านแอตเลติกบิลเบานะครับคู่นี้ถ้ามองจากฟอร์มโดยรวมเองเนี่ยทั้งคู่ในช่วงนี้นะครับมีฟอร์มที่ดีเหลือเกินครับแต่ว่า rate ในการเปิดมาแบบนี้นะครับผมบอกได้เลยว่ามีโอกาสเนี่ยออกได้ถึง3หน้าด้วยกันนะครับคิโรนาเองเนี่ยในบ้านนะครับมีฟอร์มที่ดีเหลือเกินช่วงหลังที่ผ่านมานะครับชนะมารัวๆ 4-5 เกมรวดเลยครับส่วนแอตเลติกบิลเบานะครับช่วงหลังเองเนี่ยก็มีฟอร์มที่ดีเหมือนกันนะครับชนะมา 4-5 เกมรวดเหมือนกันนะครับคู่นี้ต้องพูดเลยว่านะครับนะกองหน้าพวกเขาเองเนี่ยในการผลิตสกอร์เองครับดีเหลือเกินแต่ว่ากองหลังทั้งคู่นะครับเก็บ clean sheet ไม่ได้เลยครับโดยเฉพาะแอตเลติกบิลเบาเวลาเล่นเกมเยือนครับยิ่งกองหน้าพวกเขาผลิตสกอร์ได้มากเท่าไหร่ครับกองหลังแม่งก็พร้อมเสียประตูตลอดและวันนี้มาเจออย่างคิโรนาครับซึ่งต้องบอกว่าคู่นี้ rate ที่น่าสนใจที่สุดนะครับคือแฮนดิแคปสูงนะครับคู่นี้ถ้าจะเลือกเชียร์จริงๆเนี่ยผมมองว่า 3 ลูกครับมีให้เห็นแน่นอนครับให้มองสูงเต็มเวลาครับคิโรนาเจอแอตเลติกบิลเบาได้เลยครับและนี่นะครับก็คือ 4 คู่ตัวเน้น น่าเลือกเชียร์ในวันนี้ครับผมให้ทุกคนเอาไปเน้นกันนะครับชอบจัดขัดสวนไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับเมื่อวานเองเนี่ยในครอบครัวของเรานะครับก็พาสดชื่นกันจัดๆเลยครับตัวเน้นตัววีโครงการ3นะครับแนวทางฟุตบอลสดฟูลไทม์45 นาทีแรกเนี่ยก็สดชื่นกันแบบว่าจุกๆกันไปเลยครับพี่ๆท่านใดนะครับที่อยากสดชื่นแบบนี้และไม่อยากพลาดนะครับแนวทางดีๆที่ผมคัดสรรมาให้และอยากเข้าร่วมครอบครัวของเรานะครับปัดขวาไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าอยู่ลองเปิดใจเข้ามาดูก่อนละกันลองเข้ามาสัมผัสดูก่อนว่ามันสดชื่นจริงไหมมันแม่นจริงไหมมันอิ่มจริงไหมลองเปิดใจมาดูก่อนครับอยากให้ก้าวขาเข้ามาดูก่อนละกันนะครับนะส่วนพี่ๆท่านใดนะครับที่อยู่ในครอบครัวเราเมื่อวานครับโอ้โหสดชื่นขนาดไหนครับอิ่มจุกๆขนาดไหนครับคอมเมนต์เนี่ยมาพูดคุยกันได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับสวัสดีครับ